สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือต้นมังคุดนะครับ อ่า เราจะทำการเริ่ม เริ่มจะทำการโค่นมังคุดแล้วนะครับ พี่น้องครับ อ่า สาเหตุตรงที่ว่าเมื่อวานนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า เราไปขายได้กิโลละไม่ถึง สิบ บาทครับ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆ ก็บอกตามตรงนะครับ เขายังมีลูกอีกเยอะเลยนะครับ ลูกเขายังยังเยอะเลย ยัง ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เราทำการเอาออกแล้วแล้วครับ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะทำการเปลี่ยนแปลงพืชทันที ไม่ต้อง ไม่ต้องยืดเยื้อแล้วครับ พี่น้องเอ๋ย ไม่ต้องยืดเยื้อแล้ว อ้าว เราจะทำการเอาออกนะครับ พี่น้อง อ่า ปีนี้เราจะทำการเปลี่ยนแปลงพืชโดยทันที เราจะทำการปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ มังคุดไม่เอาไว้แล้วนะครับ พี่น้อง อ่า วันนี้ก็เริ่มตัดต้นแรก เอาทำพิธีตัดต้นแรกเลย เราจะทำการตัดทั้งหมดทั้งอยู่ หกถึงเจ็ดร้อย ต้นนะครับ พี่น้อง อ่า แต่นี้ก็เราก็ทำ อ่า ตัดต้นแรกให้ดูก่อน อ่า ให้ ให้ชมก่อนว่ามันจะราบรื่นขนาดไหน ก็ต้องเอากันไปครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวก็อีกตัดก็คงไม่ ไม่ ไม่กี่วันหรอกครับ หมดครับ หกเจ็ดร้อยต้นครับ อ่า ตัดแล้วก็ทีนี้ไม้ก็เอาไปทำฟืนแหละครับพี่น้อง เอาไปทำฟืน อ่า ถามว่า อ่า มังคุดเหลือเยอะไหม ก็ต้องบอกตามตรงนะครับ เหลือเยอะนะครับ นี่ครับ อ่า ยังเหลือเยอะ ยังเหลือเยอะอยู่ แต่ราคาขนาดนี้เราคงไม่เอาไว้แล้วล่ะครับ เพราะ อ่า พนักงานเก็บของเราหยุดทำการเก็บหมดแล้วนะครับ เหมือนต้นนี้ก็เหลือเยอะแยะเลยครับพี่น้องเอ๋ย อ่า หยุด เราไม่เก็บแล้วนะครับ เราไม่ส่งตลาดแล้วนะครับ พี่น้อง อ่า สาเหตุตรงที่ว่ามังคุดก็เป็นเช่นนี้แหละครับ อ่า ผมเคยเกริ่นไว้หลายครั้งแล้วนะครับ ว่าถ้าปีใดดก ปีนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องราคา มันก็ไปกระทบต่อรายได้รายได้ในครัวเรือนของเรา อ้าว ลิ้นพันกันใช่แล้วครับพี่น้อง โอ้ เนาะ นี่ครับ ก็ยังเหลือเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เหลือ นะ ไม่เก็บแล้วนะครับ <laughs> เก็บไป อ่า ลักษณะเช่นนี้ นี่นี่ อ่า ลักษณะเช่นนี้ อ่า เขาก็เมื่อวานเขาให้กิโลไม่ถึงสิบบาทครับพี่น้องเอ๋ย อ่า แต่ถ้าลูกดำ อ่า ผิวดำ เขาก็ให้เรากิโลละห้าบาท นี่ครับอย่างนี้ เหลือเยอะแยะครับพี่น้อง ทั้งหมดหกเจ็ดร้อยต้นรวมกันไปแล้วก็เหลืออยู่ประมาณเกือบสิบตันครับพี่น้อง ไม่แล้วครับ ปล่อยวางแล้วครับพี่น้อง ทำใจแล้วครับ ซื้อยาแก้ปวดมาไว้เยอะเลยครับพี่น้องเอ๋ย ปีนี้ โอ้ ราคาไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้ อ่า ผู้ตัดไม้ก็ ก็ตัดครับพี่น้องครับ ก็ไม่รู้วันหนึ่งจะได้กี่ต้น ก็พอต้องตัดไปเรื่อยๆครับ แต่ต้อง ต้องตัดให้หมดให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อให้เร็วที่สุดเลย อ่า สรุปแล้วเรา เราไม่เอาไว้แล้วหรอกครับพี่น้องเอ๋ย อ่า สำหรับทุเรียน ทุเรียนนี้ก็ไม่เอาไว้นะครับ ทุเรียนแปลงนี้ เพราะเราจะทำการรื้อ รื้อแล้วปลูกใหม่หมดเลย อ่า ขอโทษ ขอโทษนะครับ อ่า บางทีอาจจะ เล็กเอาทิ้งเลยครับ เนี่ยเนี่ยทิ้งเลย เราก็จะเอาทิ้งเลย มังคุดเหลืออีกเยอะเลยครับพี่น้อง แต่ราคาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลย อ่านี่แหละครับการปลูกมังคุดอ่าถ้าปีใดดกปีนั้นก็มีปัญหาเรื่องราคาอ่า ปีหน้าก็บอกตามตรงนะก็ต้องทำใจ ถ้าดกขนาดนี้ปีหน้าก็คงอาจจะไม่ออกดอกออกลูกให้เราครับต้นนี้ก็เยอะเลยโอ้ต้นนี้ก็ยังมีเยอะอยู่ แต่ก็ ก็เราก็ทานยาแก้ปวดหรือกินยาแก้ปวดไว้เยอะแล้วล่ะครับพี่น้อง ราคาวันนี้ทำไมถึงเกิดเป็นเช่นนี้ได้ จัดลงไป อย่าให้เหลือตัดให้หมด สำหรับแปลงนี้ก็รถแมคโฮก็เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่เลยก็ต้องเอาลงให้เร็วที่สุดครับเพื่อปรับสภาพดินเพื่อปรับ ดิน แล้วก็ทำการโยกโคกโอ้ต้องใช้เวลาเราต้องเร่งนะครับพี่น้องเอ๋ยเอานี่ครับนี่แปลงนี้ก็เอารื้อเหมือนกันนะครับแปลงนี้ก็ทำการรื้ออยู่เหมือนกันนี่ครับ จุดนี้ก็รื้อไป ได้เยอะแล้วนะครับจุดนี้เพราะตัวนี้จะทำการขุดบ่อ เพื่อเก็บน้ำ ในการให้ทุเรียนให้น้ำทุเรียนฝั่งนู้นก็ตัดเหมือนกันครับ มังคุดปีนี้อำลาแล้วครับพี่น้อง ยังไม่จบฤดูกาลเราลาไปซะแล้วครับพี่น้อง สาเหตุตรงที่ราคาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาในเมื่อไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราก็ต้องลากันแล้วครับพี่น้องเอ๋ยปีหน้าไม่มีผลผลิตเข้าสู่ตลาดแล้วนะครับสวนเรามังคุดจะไม่มีแล้วนะครับเราจะทำการปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ สรุปเลยครับวันนี้ เราเริ่มทำการตัดต้นมังคุดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ที่ กำลังเก็บผลผลิตอยู่ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ